เป็นอะไรคะ
ยาก เหยียบตอปอ
คุณยาย
จ๋า
คุณยายมาหาหมอนะคะ คุณยายไม่จำเป็นต้องใช้คำย่อนะคะ ถ้าคุณยายเหยียบตะปูก็บอกเหยียบตะปูมาเลยนะคะ ไม่ต้องย่อแล้วค่ะคุณหมอไม่เข้าใจนะ
โอ้ยหมอเอ้ยสันไม่ได้เหยียบตะปูสันเหยียบตอปอจริงๆตอปอจะตอปอไม่ได้เหยียบตะปู
ไม่ต้องย่อค่ะ คุณยาย
ไม่ได้ย่อได้แย่หรอกจ้าตอปอจริงๆนั่นแหละจ้า
โอ้ยจะเป็นหมอบ่เข้าใจเนาะเหยียบน้ำก็ว่าเหยียบน้ำเหยียบไม้ก็ว่าเหยียบไม้เหยียบเหล็กก็ว่าเหยียบเหล็กเหยียบหินก็ว่าเหยียบหินอันนี้ตอปอตอปอตอปอไผสิหูจักน้ำหัวปอดอยู่หั่น
ไม่ต้องย่อนะ
มันบ่ได้เหยียบไม้บ่ได้เหยียบเล็บบ่ได้เหยียบตะปูมันเหยียบตอปออีหลี อัดปอเขาตัดไปแซ่น้ำมันตัวแหลมๆแล้วกูไปเหยียบมันน่ะนะ มึงจักตีปอ แล้วเข้าไปเฮ็ดเสียงเก็ดข้าวนั่น น้ำแม่มันผูกคอตายนั่น อันนี้ยอดมันมีอยู่ต่อปอนั่นน่ะ
ยอดเป็นหยังล่ะ
เตะปาก ฟังมา